ต้องมาเถียง นี่จะตีนี่ จะตีให้เลย จะเอาไปปล่อยวัดแล้ว ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว นิสัยนี้กลับมาอีกแล้ว ไปเลยไปอยู่วัด ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องมาเถียง หืม ไปเลย จะไปเป็นแมวเป้าแมวแมวอะไรก็ไป ไม่รักแล้ว ดูสินี่รอยกัดเนี่ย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  เนี่ยเนี่ย อ่ะนี่เห็นไหม เห็นไหม ฮะ นิสัยไม่ดี ไม่เลี้ยงแล้วไปปล่อยวัด ต้องมามองหน้า แม่ไม่รักแล้ว ทำนิสัยแบบนี้แม่จะไปเอาแมวตัวอื่นมาเลี้ยง ขมึนไม่ต้องอยู่กับแม่ไม่ต้องมองหน้า